โดดโดดเครื่องตัดหญ้าในดวงใจโดดระหว่าง Mitsubishi ที ยู สี่สาม ก้านคลัตช์กับ Sinox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ โดดชอบตัวไหน
ชอบซีน็อกครับ
Sinox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ Husqvarna ห้าสามหนึ่ง อาร์ เอส
ซีน็อกครับ
แล้ว Sinox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ Maruyama บี ซี เอฟ สี่สองศูนย์
MARUYAMA
แล้ว Maruyama บี ซี เอฟ สี่สองศูนย์ กับ efco ดี เอส เอช สี่ร้อย
MARUYAMA
แล้ว Maruyama บี ซี เอฟ สี่สองศูนย์ กับ Dinozo อาร์ บี สี่หนึ่งหนึ่ง
ไดโนโซครับ
แล้ว Dinozo อาร์ บี สี่หนึ่งหนึ่ง กับ Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส
Husqvarna
แล้ว Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส กับ Maruyama บี ซี เอฟ ห้าร้อย
Husqvarna
แล้ว Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส กับ Maruyama เอ็ม บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู
Husqvarna
Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส กับ efco ดี เอส เอช ห้าร้อย
Husqvarna
Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส กับ Honda ยู เอ็ม เค สี่ห้าศูนย์ ที
Husqvarna
Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส กับ Dinozo จี ที หกสี่
ไดโนโซครับ
Dinozo จี ที หกสี่ กับ Husqvarna ห้าห้าสาม
ไดโนโซครับ
แล้ว Dinozo จี ที หกสี่ กับ Husqvarna ห้าสามหนึ่ง อาร์ เอส
ไดโนโซครับ
Dinozo จี ที หกสี่ กับ Echo เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์
ไดโนโซครับ